เสียงผมพังครับ ผมไม่ได้หมายถึงคอผมพัง คืองี้ ผมได้ไมค์ตัวใหม่มา แล้วผมเห็นคนอื่นเขารีวิวกันเนี่ย เสียงแบบโคตรจะดีเลยครับ แบบว่าเสียงมันฟังชัด ดูแบบนุ่มนวลดี แต่เสียงของผมนั้นมันเป็นแบบนี้ครับ ผมว่าเสียงมันแปลกๆ โทนเสียงของมันแบบเหมือนมันมีขาดความนุ่มนวลไปอะครับ มันเป็นที่เสียงของผมหรือเป็นที่ไมค์วะทำไมคนอื่นเขาใช้เนี่ย เสียง audio raw ครับผม แต่ว่าเสียงมันกลับมีคุณภาพที่ดีกว่าผม แบบว่ารู้สึกว่าความนุ่มของมันมันดีนะครับ เอาไมค์ห่างเสียงมันก็ยังได้ยินเจนอยู่ทุกคน ซึ่งของผมเนี่ยเสียงมันเป็นแบบนี้เป็นเหมือนไมค์ตัวเก่าเลย มันเป็นที่เสียงผม อันนี้ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องเสียง ไม่สามารถแยกเสียงออกได้นะ ซึ่งผมต้องปรับจูนออกมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันหรือว่ามันต้องจูนวะ ปกติแล้วต้องจูนกันแล้ว แต่ผมก็เห็นเขาแปะว่าไฟล์ audio raw audio raw เขาเขียนไว้ว่า audio raw แต่เสียงของเขามันเป็นแบบนี้ แต่ audio raw ของผมมันเป็นแบบนี้ เสียงคือแบบนี้เลยครับ นี่คือเสียงไฟล์ audio raw ที่ทุกคนได้ยิน มัน เฮ้ย ฮัลโหล เนี่ย นี่นี่นี่เอาจริงจังปะเนี่ยทำไมเสียงของเรามันไม่เหมือนชาวบ้าน หรือเสียงที่จะแบบเป่าให้มันทุ้มแบบ low แบบเนี้ยก็ดีนะครับ หรือจะแบบไม่ต้อง low มากนิดหนึ่งพอ ซึ่งมันก็ยังดีกว่าเสียงแบบเดิม คือเสียงเดิมๆ มีความรู้สึกเหมือนไม่มีองค์ประกอบของเสียงเลยครับ เหมือนไมค์ธรรมดา และนี่ก็คือไมค์ตัวเก่าของเรานะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งเนี่ยครับผม เพราะว่ามันคือไมค์คอนเดนเซอร์ ตัวนี้เป็น dynamic มันแทบไม่มีเสียงรบกวน แทบไม่รับเสียงจากที่อื่นอยู่แล้ว อ่ะ เปิดระบบตัดเสียงรบกวน ซึ่งเสียงของมันเนี่ย มันเป็นเวอร์ชันปรับจูนเว้ยแบบเนี้ยคุณผู้ชม หรือจะแบบปรับจูนไม่ต้องมาก เห็นปะว่าเสียงดัง ดังมาก ดังดีมาก มันเป็นอะไรที่ถูกใจผมสุดๆไปเลย ซึ่งนี่คือเสียงเดิมของมันนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสังเกตปะเสียงเดิมของมันเนี่ยไม่สู้เท่าไมค์ Fifine แต่พอปรับจูนมาแล้วเท่ากันเลย เดี๋ยวผมจะลอง test ดู นี่คือเสียงจากไมค์ Fifine เป็นไมค์ตัวใหม่ของเรานะ ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นไมค์ Fifine ที่ยังไม่ได้ปรับจูนนะครับผมคุณผู้ชม เสียงของมันเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม และนี่ก็คือเสียงไมค์คอนเดนเซอร์ที่ยังไม่ได้ปรับจูน อาจจะดังนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันมันรับเสียงได้ดีกว่า แต่ตัวนี้ หกร้อย ส่วนตัวนี้ สามพันสี่ร้อย Fifine สามพันสี่ร้อย คอนเดนเซอร์ หกร้อย ซึ่งการรับเสียงของมันเนี่ย เรามาลองสังเกตดูดีๆนะครับผม ถ้าพูดใกล้ๆเนี่ยก็เสียงก็หล่ออยู่นะ แล้วถ้าเป็น Fifine ที่พูดใกล้ๆนะครับ สวัสดีครับผม ก็ไม่ต่างกันมากเนาะใช่ไหมโหล test หนึ่งสอง โหล test หนึ่งสองโหล test หนึ่งสองโหล test หนึ่งสอง test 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 ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะโฟมตัวนี้มันดีกว่าของ Fifine ก็ได้ ที่มันกันเสียงแบบพึบพึบพึบได้ดีกว่า ซึ่งต่อมาเนี่ยผมจะลองจูนให้ระดับที่เท่ากันเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือระดับเสียงที่ถูกจูนมาอย่างเท่ากันนะครับ และพอเราจูนเสียงเนี่ยเห็นปะแทบไม่ต่างกันเลยปะตอนนี้ก็คือเสียงจากไมค์ Fifine นะครับ และนี่ก็คือเสียงจากไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ จากค่าย Signo ซึ่งมันก็จะมีเสียงช็อตด้วย แต่ผมตัด noise ออกไปทีหลังแล้ว เสียงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแบบเสียงซ่าซ่าซ่านะครับ รับเสียงได้สุดยอดจริง ๆ เดี๋ยวผมจะลองจูนให้มันเสียงแบบ low กว่านี้นะครับทุกคนทุ้มๆไปเลย อ่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไมค์งานวัด แล้วก็อยู่ที่ไมค์คอนเดนเซอร์งานวัด อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าผมใช้ตัวนี้มาหลายปีหรือเปล่า แล้วผมก็เลยแบบชินกับเสียงของมันแบบว่า ผมรู้สึกว่ามันดีกว่า คุณผู้ชมว่าไมค์ Fifine ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ หรือว่าไมค์คอนเดนเซอร์ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้เนี่ยมันดีกว่ากัน เอาแบบไม่นับเสียงเรื่องเสียงลม หรือว่าเสียงไมค์ช็อตอะไรนะ เพราะว่าไมค์ dynamic มันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว นั่นแหละฮะ มันก็เป็นสิ่งที่ผมสงสัยมากเลยนะครับว่าไมค์หกร้อยปะทะไมค์สามพันสี่เสียงเดิมๆ แบบนี้อันไหนมันดีกว่ากันวะ คุณผู้ชมก็ และนี่ก็คือ เมื่อกี้ก็คือเป็นหนึ่งปัญหานะครับ ไมค์จะช็อตบ่อยมาก เพราะว่ามันราคาถูกนั่นแหละ มันก็อาจจะช็อตบ่อยๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้ต่อ XLR ตัวที่ผมพูดอยู่ตอนเนี้ยคือคอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับ ต่อ XLR เข้าคอมนะครับ ปกติแล้ว XLR มันก็จะดีกว่า USB อยู่แล้วเนาะ แล้วตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็เห็นว่าเป็นเสียงจาก USB นะครับเนี่ยคุณผู้ชมต่อ USB เลย ซึ่งเสียงเดิมๆของมันอะเราอยากมาเทียบกันที่เสียงเดิมเสียงปรับจูนอะมันสามารถปรับจูนให้ดีอยู่แล้ว แต่ผมอยากรู้ว่าเสียง raw audio ของมันอะมันจะเป็นยังไงเว้ย เออ นี่นะครับ ลอง test กันอีกทีนะครับผม ไมค์ Fifine test หนึ่ง สอง ไมค์คอนเดนเดอร์จากค่าย Signo test หนึ่ง สอง ไมค์ Fifine ตัวเนี้ยเนี่ยครับ ผม test แบบว่าเสียงมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยดีหรือว่าเป็นเพราะว่าผมไม่คุ้นกับเสียงมันก็ไม่รู้นะครับผู้ชม แต่ว่าผมชอบเสียงแบบที่ปรับจูนแบบนี้มากกว่าเนาะถ้าปรับจูนมาแล้วเนี่ยจะอันไหนก็ได้นะครับ ไม่ต่างกันผมก็ปรับจูนได้ แต่ถ้าเป็นเสียงเดิมๆอันนี้ผมก็คือไมค์ตัวนี้ไมค์คอนเดนเซอร์มันดีกว่าเฉยเลย ทั้งๆที่ราคามันแค่ หกร้อย กับตัวนี้ สามพัน แล้วก็ตัวนี้ติด top เจ็ด ไมค์ที่ค่อนข้างดี ที่คนเขาเลือกใช้กันใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่าเสียงเดิมๆมันนะใช้ไม่ได้ โดยปกติเขาปรับจูนกันไหมเออคุณผู้ชม หรือว่าเสียงผมมันเป็นยังไงมันไม่เข้ากับไมค์ตัวนี้หรือเปล่า ก็ถ้าใครรู้สึกว่าเสียงผมมันเป็นยังไงเนี่ยบอกผมได้นะครับ ลืมให้ฟังการรับเสียงแบบไกลๆนะครับ ถ้าออกมาห่างๆขนาดนี้ก็คือไม่ได้ยินแล้วนะครับเนี่ย กี่นิ้วดิหนึ่งสอง สิบห้านิ้ว ไม่รู้ผมนับถูกไหมไอเราก็ไม่ใช่ช่างด้วยไง <laughs> ประมาณนี้ออกมาประมาณ สิบห้า นิ้ว ก็รับแทบไม่ได้ยินแล้ว แต่ว่าเปิดบูธได้นะครับผม อันนี้ก็คือการเปิดบูธ เปิดบูธออกมาเนี่ยก็จะรับได้อยู่นะครับ ถ้าออกมาใกล้ๆ ก็ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าใครมันจะมาเปิดบูธใช้ไมค์ dynamic ไมค์ dynamic เนี่ยเราก็คงจะใช้ประมาณเท่านี้แหละครับ ห่างๆไม่มากนะครับ ก็ประมาณเท่านี้คุณผู้ชม นี่ เห็นไหมคุณผู้ชม เออ แบบนี้เลย ซึ่งเสียงมันก็ประมาณเท่านี้แหละฮะคุณผู้ชมอะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม